โอ้โห นี่หนักหนาสำหรับเมืองไทยนะ
หนักหนาครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้เนี้ยเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามทั้งเศรษฐกิจและความมั่นคงสมัยก่อนเนี่ยผู้กระทำความผิดของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านอาชญากรรมหรือการเมืองมันก็อยู่ในเขมรหมดไอ้ฮุนเซนก็รับหมดแล้วผมเชื่อว่าคนพวกนี้มันไปเล่าถึงจุดอ่อนให้ไอ้ฮุนเซนฟัง
เออ เออ อืม
ฮุนเซนมันถึงกล้าเหิมเกิมกับเราแบบนี้
เออ เออ
แล้วมันก็รู้จุดอ่อนเราด้วยว่าการเมืองของเราเนี่ยซื้อเสียงกันสะบั้นแล้วแจกเงินแล้วประชาชนเลือกด้วยเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนไงเพราะนั้นยังไงเราต้องรณรงค์การเลือกตั้งปี 69 แบบรุนแรงมากแต่สำคัญเนี่ยคนที่มาจัดการเรื่องนี้ได้ข้อแรกเนี่ยจิตต้องแข็งเพราะเงินมันเยอะมาก
บ่อนทั้งหมดเนี่ยต้องมีผู้มีอิทธิพลอยู่ผู้มีอิทธิพลในที่นี้หมายถึงทั้งนักการเมืองทั้งทหารพวกเราด้วยแหละแล้วก็ทั้งข้าราชการปกครองทั้งอะไรก็แล้วแต่ มันต้องมีอยู่เยอะมากเลยมาถึงแตะต้องไม่ได้
ก็เราดูง่ายๆฮะ <coughs> ไอ้เฉินจื้อเนี่ยรายเดียว
อ่า
มันถูกยึดไปเกือบ500,000 ล้าน
มหาศาล
แล้วมีการสั่งทองคำจากประเทศเราไปอีก200,000
เหรียญ
ล้าน2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เออใช่
แล้วไอ้กลุ่มอื่นนะที่ไม่ใช่ไอ้เฉินจื้อผมว่ามี
เออ
เพราะผมได้ยินมานะทั้งสีนุวิวกับปอยเป็ดเนี่ย มันมีอยู่200 กลุ่มนะ
อืมโอ้โห
ที่เป็นตัวหลักๆของสแกมเมอร์นะเราไม่รวมไอ้พวกกลุ่มย่อยนะ
อืม อ่า
เนี่ยครับ
อืม
เพราะนั้นเราปิดด่านนะเราถึงได้ข่าวว่าไอ้คนที่มันทำงานสแกมเมอร์มันออกมาประท้วง
อืม
ว่าไม่ยอมจ่ายค่าแรงมัน
อืม โอ้โห นี่หนักหนาสำหรับเมืองไทยนะ
หนักหนาครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้เนี้ยเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามทั้งเศรษฐกิจและความมั่นคง
ขณะนี้ ต่างชาติเนี่ยเขามองไปแล้วนะว่าเราเนี่ย
ครับ
สนับสนุนสแกมเมอร์เพราะไอ้ฮุนเซนโยนเลยบอกผมไม่มีสนามบิน
ครับ
international ถ้าไม่มาจากเมืองไทยแล้วมาเข้าบ้านผมได้ไง
ครับ
นี่มันโยนแต่ละลูกแต่ละดอกเจ็บใจทั้งนั้นเลยนะ
ครับ ก็เอาง่ายๆครับสมัยก่อนเนี่ยผู้กระทำความผิดของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านอาชญากรรมหรือการเมือง
อืม
มันก็อยู่ในเขมรหมดไอ้ฮุนเซนก็รับหมดแล้วผมเชื่อว่าคนพวกนี้มันไปเล่าถึงจุดอ่อน
เออใช่ เออ อืม
ให้ประเทศให้ไอ้ฮุนเซนฟัง
อืม
ฮุนเซนมันถึงกล้าเหิมเกิมกับเราแบบนี้
เออ เออ
แล้วมันก็รู้จุดอ่อนเราด้วยว่าการเมืองของเราเนี่ยซื้อเสียงกันสะบั้นเลย
เออ
แล้วแจกเงินแล้วประชาชนเลือกด้วย
อืม
เนี่ยมันเป็นจุดอ่อนเนี่ยเพราะนั้น
อืม
ผมคิดว่ายังไงเราต้องรณรงค์การเลือกตั้งปี 69 แบบรุนแรงมากในเรื่องการซื้อเสียง
เออ
แล้วนายกเนี่ยจะต้องทำเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนเนี่ย
อืม
นี่ยังไม่รวมถึงวิกฤตเศรษฐกิจภายในของเราอยู่แล้วที่มีปัญหาเยอะแยะนะครับ
นี่เอาเฉพาะเรื่องเดียวก่อนว่าเรื่องนี้มันได้ จิตใจคนแล้วเราเนี่ยก็จะรู้สึกไม่ดีแล้วว่าเราถูกกล่าวหาว่า
ครับ
เป็นผู้สนับสนุน
ครับแต่สำคัญเนี่ย คนที่มาจัดการเรื่องนี้ได้นะพี่บันต้องมีคุณบัตรหลายข้อ
อืม
ข้อแรกเนี่ยจิตต้องแข็ง
เออ
เพราะเงินมันเยอะมาก
เออ
สองเนี่ย จะต้องจัดการกับคนรอบตัว
เออ
ที่มันพัวพันเป็นสีเทา
อืม
สามเนี่ยต้องกล้า ตัดสินใจกล้าสั่งการ
อืม
สี่เนี่ยสำคัญที่สุดคือต้องกล้ารับผิดชอบ
อืม
ถ้ามาลอยตัวเนี้ยไม่มีทางไม่มีใครอยากจะเสี่ยงเพราะว่าแก๊งเนี้ยผมเชื่อว่าเป็นแก๊งใหญ่ แล้วโอ้โหมันขนาดเงินมันมีเป็นไม่ใช่แสนล้านผมว่าเป็นล้านล้าน
เป็นล้านขนาดโดน500,000 ล้านเหรียญนะเหรียญนะ
ครับ นี่นะครับถึงบอกว่าน่ากลัวมากนะครับ
เอ อ